โมเมนต์หวานน่ารักชวนยิ้มอุ้มเทศน่ารักสุดๆ เสิร์ฟความหวานน่ารักส่งตรงจากหนุ่มหล่อเทศน์ไมรอนจ้า คนดูเขินไม่ไหวความน่ารัก กับช็อตกินไก่ย่าง เพลงใส่มาก็ช่างเข้ากันสุดๆ กับเพลงจากละครอังกอร์จากฉากไก่ย่างในตำนาน โดยล่าสุด สี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หนุ่มหล่อเทศน์ไมรอนเผยคลิป พาสาวอุ้มอิษยาทานไก่ย่าง โดยเสิร์ฟความน่ารักผ่านแอปพลิเคชัน TikTok พร้อมข้อความแท็กหาอุ้มอิดไก่ย่างอังกอร์ by สามเกอ เรียกว่าไก่ย่างที่ทั้งคู่ทานนั้นอยู่ที่ร้านของพี่แก้วพี่กู๊ด พี่ก๊อฟนั่นเองลูกชายลูกสาวของอาหลอง เจ้าของไก่ย่างในตำนานอังกอร์นั่นเองค่ะ บอกเลยว่าโมเมนต์ดังกล่าวทำเอาแฟนๆแซวสนั่นความน่ารักของเทศน์ไมรอนและอุ้มอิษยา ซึ่งในคลิปดังกล่าวเหมือนเทศกำลังจะป้อนไก่ย่างให้อุ้ม แต่ดูเหมือนว่างานนี้สาวอุ้มอิดจะเขินไม่ไหวกันเลยทีเดียวละค่ะ ทำเอาแฟนๆแซวว่า นุงเทศจะป้อนไก่พี่สาวเขิน คิดเหมือนกันค่ะ บางก็บอกโมเมนต์ที่เฝ้ารอคอยมานานนับเดือน อันธพาลสองสี่เก้าเก้าจบ ดอกไม้มาเฟียมาได้เลยค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่ส่งคลิปมาให้ดูมันน่ารักมากเลยค่ะ คิดถึงทั้งสองค่ะ เรียกได้ว่าหลากหลายความคิดเห็นละค่ะแซวรัวๆความน่ารักของหนุ่มหล่อเทศน์ไมรอนและสาวสวยอุ้มอิษยา หลังจากหนุ่มเทศน์ไมรอนเสิร์ฟความน่ารักกับการไปทานไก่ย่างด้วยกัน เป็นโมเมนต์ฮิวใจของด้อมหิ่งห้อยกันสุดๆเลยทีเดียวละค่ะ ส่งต่อความน่ารักของเทศน์ไมรอนและอุ้มอิษยามาฝากทุกคนกันค่ะ